สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้า สูตรของอาอิ๋งเนาะจ้า ค่ะ สูตรของอาอิ๋งนี่ก็คือสิมาขั่วพริกเด้อจ้า ขั่วพริกกระเทียมหอม มื้อนี้เฮาสิตำจักถ้วยน้อยๆ เนาะจ้า น้ำพริกกะปิกินอาหารแลงค่ะ มื้อนี้ค่ะ เมนูเนาะค่ะ ค่ะ ขั่วพริกได้แล้วก็จะตักขึ้นเนาะจ้า แล้วก็สิไปตำ อันนี้เฮาก็สิเอากะปิมาปิ้งค่ะ มาขั่วไฟเนาะจ้า นี่กะปิค่ะ ปิ้งกะปิ ดาดกะปิจักหน่อยนะจ้า สิบ่ได้คาวจ้า ใส่ใบตองปิ้งไฟก็ได้จ้า แต่ว่านี่เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะ พาเฮ็ดสูตรง่ายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ เอามาจี้แบบนี้เลยนะจ้า โอเค โอเค ได้แล้ว เฮาก็สิมาตำเด้อจ้า โอเค ปิดไฟเลย เอาพริกค่ะ เอาพริกที่เฮาขั่วเนาะจ้า นี่ กล้องก็เลยบ่ดีปานใดจ้า เพราะว่ากล้องมันข้อหัก สั่งอยู่จ้า บ่ทันเอามาส่งเนี่ย เฮาก็สิดับนะคะ เดี๋ยวเอาผงชูรสใส่นำจักหน่อยก่อน ผงชูรสใส่ไปพร้อมกันนะจ้า นี่ ตำแบบนี้ได้จ้า ตำไปจักหน่อยเนาะจ้า ก็สิมาเอากะปิที่เฮาปิ้งไฟเนาะ เอาลงนำกัน แล้วก็สิเอาน้ำตาลปี๊บเด้อจ้า น้ำตาลปี๊บยังเท่านี้ จักสิหวานบ่หวาน คันบ่หวานก็สิใส่น้ำตาลทรายละจ้า ปกติเฮาตำน้ำพริกกะปิ เฮาใส่น้ำตาลปี๊บมันสิแซ่บจ้า ใส่น้ำตาลทรายก็ได้อยู่จ้ะ ก็แล้วแต่ผู้มักนะจ้ะ แต่มัก ไอ้น้ำตาลปี๊บ มันสิหอมกว่ากัน มันสิแซ่บสินัวค่ะ โขลกไป นวดไปพร้อมๆ กันเลยจ้ะ เฮาก็สินวดไปพร้อมๆ กันเลยจ้ะนี่ มันก็แหลกจ้ะ เฮาใส่ไปพร้อมๆ กันเลยเนาะ โอเค อันนี้บักแข้งจ้ะ มะเขือพวง ไปลงจักหน่อยกัน มักใส่บักแข้งนำจ้า ทีนี้ก็จะเอามะนาว มาหั่นมะนาว มักเปรี้ยวๆ จักหน่อย ใส่ของกองก่อน เพราะว่าบักนาว อันนี้เอาไป เอากองเพื่อในมันลงเนาะจ้ะ ต้องออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะจ๊ะ แต่ว่าบ่มั่นใจว่ามันสิหวานบ่ตอนนี้จ้ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันเหลือหน่อยค่ะ ก็เลยคร้านไปซื้อนะจ๊ะ เฮาก็สิใส่ซิมรสซะก่อน จั่งค่อยสิมาว่าเพิ่มน้ำตาลใหม่นะจ๊ะ บักนาวบ้านเฮามันก็เลยมีในจักหน่อยจ้ะ นวดเลย รู้สึกจะไม่นัวนะ บ่หวานอีหลีจ้ะ แต่ว่าเปรี้ยว แล้ว ใส่น้ำตาลใส่จักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดน้ำพริกกะปินี่มันต้องอัน เปรี้ยว เปรี้ยวหวานจ้ะ น้ำตาลทรายมันยังบ่ละลาย เฮ็ดพอดีพอดีจ้ะ เพราะว่าบ่เอาเผ็ดหลาย ได้เลย เพราะว่า ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว แบบนี้นะคะ นี่ เพราะว่าบ่มักแหลวเด้อจ้า เฮาเฮ็ดกินเองจ้า ก็เลยต้องเฮ็ดแคนๆ แบบนี้จ้า ประมาณส่ำนี้เด้อจ้า แต่ว่ามันแซ่บเด้อค่ะ เฮ็ดแบบข้นๆ เลย เฮ็ดแคนๆ ข้นๆ เลยจ้านี่ เฮ็ดแคนๆ ข้นๆ เลยเด้อจ้านี่
มะเขือยาวมา เขือยาวมา
เออ จะทอดมะเขือยาวพ่อ
ยาวมา เอามา เอามา
นี่เฮาก็เลยสิเฮ็ดแต่มะเขือยาวมื้อนี้จ้า นี่ทอดไข่ โอ้ นึ่งปลา นึ่งปลาในน้ำเจียวกะปิ